มาแล้วมาแล้ว Savang Channel สวัสดีครับผม มื้อนี้ตอนเป็นมื้อวันอาทิตย์ตอนเช้าเนาะเฮาก็เลยได้โอกาสตื่นมาเห็นดอกไม้หน้าบ้านงามหลายก็เลยมาถ่ายลง YouTube ให้ เอฟ ซี เบิ่ง แต่ว่าเฮาก็ถ่ายเลี้ยวลงตลอดแล้วล่ะจะให้เห็นว่าหน้าบ้านเฮาเป็นจังไดเบิ่งพุ่นน่ะ งามแท้งามว่า เอฟ ซี พุ่นน่ะมึงเด้อ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์พู้นดอกไม้หน้าบ้านน่ะสะอ่อนบ่ เอฟ ซี พุ่นน่ะ บ้านเขาบ่มีหยังมีแต่บ้านข่อยนี่เดียวนี่นะพุ่นน่ะ ดอกทานตะวัน หรือว่าดอกทานตะเวนน้อยว่าซั่นนะพุ่นน่ะ อันนี้เฮาให้เบิ่งต้นแล้วต้นน้อยๆเองเด้ สูงกายหัวพุ่นน่ะนี่พุ่น นี่เด้พุ่นน่ะต้นเฮาปลูกใหญ่ออกมาหน้าบ้านเฮาเด้ เพราะว่าเฮาตัดหญ้าเมื่อวานนี่ให้เบิ่ง บ้านฝรั่งบ่มีหยังแหวเจ็บแต่งพุ่นเห็นบ่ มีแต่บ้านเฮาอันนี้เฮาตัดหญ้าเมื่อวานนี้ แปรลึงมาดามได้ตัดเมื่อวานนี้เฮาถ่ายลงเรียววานนี้ <laughs> นี่อันนี้มาหันมาเบิ่งต้นดอกไม้เฮามาพี่หน้าบ้านเฮาพี่ พุ่น บ้านฝรั่งบ่มีแล้วมันจะบ้านเฮาผู้เดียวพุ่นบ่เป็นทรายพุ่นเฮาตั้งเฮ็ด ปลูกทุกปีสูงขนาดเด้เอามือยื้อมึงเด้อมือเขายื้อถึงบ่ พุ่นน่ะ มือยื้อบ่ถึงสูงหลายพุ่น พุ่นน่ะ บ่ถึงสูงกายหัวไปห่วยสองเท่าพุ่นแล้ว สูงแท้สูงว่า พุ่น นี่ให้เบิ่งดอกไม้หน้าบ้านเฮา เฉพาะแต่ดอกไม้ งามหลายมีดอกทานตะเวนน้อยๆนึงก็สิตายหมดละทานตะเวนใหญ่ซะดอกนี่นี่ ตัวนี้เป็นดอกทานตะเวนใหญ่ตัวนี้นี่นี่นี่ มีสองสามต้นนึงนี่ มันหักออกเป็นดอกน้อยเบิดมันเลยบ่คักเป็นนั่นแหละนี่ ก็สิประมาณนี้นี่ต้นน้อยๆแน่ๆอยู่แถวนี้นะนี่ โอ้นั่นนี่ดอกอย่างหุตายหมดละนี่นะนี่นี่ดอกสีส้มสีชมพูนี่นะเนี่ยเหี่ยวหมดละดอกอื่นๆนะเหลือแต่ดอกทานตะเวน ยังว่าสะอ่อนแต่ดอกทานตะวันเท่านี้นะพูดนะ เอฟ ซี พูดนะ ดอกทานตะเวนเบิ่งพูดนะสะอ่อน ปลูกไว้เบิ่งโดยเฉพาะงามหลายพูด ดอกทานตะวันดอกทานตะวันเล็ก เป็นทรายเบิ่งเขาสิไปถ่ายอยู่ถนนกาดเข้ามาให้เบิ่งได้บ่นะคุณ มันเป็นทรายของมันหล่น พูดนะ นี่เขาออกถนนเบิ่งนี่ต้นมันนะให้ให้เบิ่งต้นเขาตั้งเอาใหญ่ใส่หน้าบ้านมาทุกปีทุกปีเขาเฮ็ดแนวนี้นะเห็นบ่นี่ เขาลิใบมันออกอยู่บนต้นมันนี่เดี๋ยวเขา ลิลิใบมันออกเบิดแล้วให้มันสูงขึ้นสูงขึ้น บัดท้ายเดือนเก้าต่อเดือนสิบนี่นะพุ่นนะ เหลืองอลามไผก็ยังมาถ่ายรูปได้นี่ฝรั่งเดินย่างกายมากัถ่ายรูปได้บ่โอ้ยถ่ายโลดว่ะมันหาเบิ่งยากได้นี่พุ่นสะอ่อน อีกทิศสองทิศก็เบิดแล้วนี่นะนี่นะนี่เฮ็ดมาตามคำสัญญาเด้อเออที่ว่าสิถ่ายให้เบิ่งว่ามันออกหลายๆแล้วนี่บ่แม่นอยู่ในดงในป่าและอยู่บ้านข้าพเจ้านี่แหละนะบ้านของ Savang Channel เฮานี่แหละนี่นะพุ่นพุ่นน่ะโอ้ธรรมดานี่งาม เอฟ ซี พุ่นน่ะหาเบิ่งยากสะอ่อนเด้สะอ่อนดอกไม้เนาะสะอ่อนดอกไม้บ้านของ Savang Channel พุ่นนะอันนี้เฮามาถ่ายอีกเบื้องหนึงมันรับแดดสะอ่อนพุ่นมันแดดสิขึ้นแล้วมันสิเป็นฟูพุ่นนะสะอ่อนดอกไม้อยู่บ้าน Savang Channel ปลูกไว้หน้าบ้านเลยนี่พุ่นโอ้มันตอบแดดบ่เหลื่อมมันนี่พุ่นนี่สร้างมันมันฟูซะมันอยากให้เห็นตอนถึกแดดถึกตะเวนคลิปนี้มันดอกไม้ล้วนๆคลิปนี้นะนี่อันนี้เขาปลูกไว้นะดอกไม้นะเนี่ยเขาปลูกมีแต่บ้านเขานี่นะบ้านฝรั่งแปลนเบิดละบ่มีหยังเพราะว่ามันเดือนท้ายเดือนเก้าแล้วต่อใส่เดือนสิบแล้วนี่นี่นี่บ้านเขานะนี่เพราะว่ามันแดดออกยามมื้อเช้านี่ก็ประมาณนี้แหละนี่นี่เขาว่าเขาตัดหญ้านี่ว่านี่นี่เบิ่งในบ้านฝรั่งที่มีหยังแห้งแก่นๆอยู่นี่นี่บ้านเขาบ่มีหยังเด้ตายเบิดมีแต่บ้านเขานี่แหละพุ่นพุ่นฟากนั่นก็มีแต่ป่าแต่ดงบ้านเขานะเพราะบ้านเขาก็ตัดหญ้าเมื่อวานนี้นี่นี่นี่มาดามมันตัดหญ้าเมื่อวานนี่แปลนเรื่องตัดให้บักข้างบ้านพร้อมในเบิ่มดีใจปานยังนั่นโอ้ยสะอ่อนดอกไม้พี่น้องไอ้คนนั้นตั้งทายชมคลิปนี้บ่มีหยังชมดอกไม้โดยเฉพาะเลยหน้าบ้านเฮาเองนี่คุณอยู่ข้างบ้านก็มีดอกหนึ่งอีกเด้นี่ลืมไปถ่ายดอกทานตะเวนนั่นมันดอกอย่างพวกนี้นะนี่เด้อันที่มันดอกอย่างพวกนี้นะดอกดาวเรืองกับโบแมนดอกอย่างบ่จักชื่อที่ว่ามีอันต้นใหญ่อยู่นั่นเลยนี่คุณดอกทานตะเวนใหญ่ดอกหนึ่งจักเลยตัวกระรอกก็มากินเนี่ยคันคนบ่อยู่นี่นะดอกดาวเรืองบ่แม่นดาวเรืองที่บ่เนาะมันเป็นจังได๋ฮะนี่คุณบรรยากาศโอ้งามเลยสะอ่อนได้ดอกไม้นะ <coughs> ถ่ายไปถ่ายมาก็ติดใจดอกไม้เจ้าของเองว่าซั่นเถอะ <laughs> งามดอกไม้เจ้าของเองดอกไม้ผู้อื่นบ่สนดอกไม้เฮานี่ล่ะงามเลยงามดอกไม้เจ้าของป๊าดโถสะอ่อนสะอ่อนพี่น้องไอ้พุ่นน่ะหาเบิ่งสิได้ได้นี่ดอกทานตะวันสะอ่อนดีสะอ่อนดีพุ่นพุ่นมองดูนะมันนะเบิ่งดอกป๊าดเถิดพุ่นนะแต่ว่าดอกนี่บ่เป็นมากเลยมันเป็นดอกซื่อๆเป็นดอกงาม เป็นดอกงามๆซื่อๆครับบ่เป็นอันนาบ่เป็นมากคือดอกทานตะวันใหญ่เด้เจ้าของก็จะเข้านำหน่อยหนึ่งเบิ่งดูดินะพุ่นน่ะงามแท้งามว่าสะอ่อน ตื่นมามื้อใดก็สะอ่อนนี่นะถ่ายลงตลอดลงเลี้ยวตลอด <laughs> ถ่ายลงเลี้ยวมาสองสามเทื่อแล้วมื้อนี้เฮาลงอันน่ะ YouTube มื้อนี้ให้เบิ่งนี่อ้าเท่านี้นะนี่แหละผลงานปลูกฝีมือปลูกเอง ดอกไม้ฝรั่งบ่มีแล้วมีแต่ของเฮาแล้วเดี๋ยวนี้พุ่นโอ้มันอยากแดดเหลื่อมตาเหลื่อมตาหน่อยนึงนี่มันแดดตอนเช้าเด้มื้อนี้มันตอนเช้าวันอาทิตย์บ่ได้ไปอ้าววันอาทิตย์ว่าวันหยังวันเสาร์ตัวนั้นเขาว่าวันอาทิตย์ว่าโอ้ลงมือแล้ว sorry ลงมือลงมือแดดดีขนาดนี้นะโอ้เบิ่งโอ้ยสะอ่อนหลายเนาะอันนี้มันถ่ายดอกไม้ให้เบิ่งจังได๋สิว่าไปถ่ายของผู้อื่นบ่บ่แม่นในบ้านเฮานี่เด้พุ่นตัดหญ้าเมื่อวานนี่เด้มาดามเราตัดหญ้าวานนี่โอ้ผมก็ยิ่งแล้วบ่ได้หวีผมเลยนี่หากระตื่นมาเด้เนาะพุ่นน่ะสะอ่อนดอกไม้เฮานี่นะเฮาต้องถ่ายดอกไม้ให้เบิ่งซื่อๆนี่นะพุ่นก็สิประมาณนี้นี่แหละดอกไม้นะพุ่นให้เบิ่งสะอ่อนหลายดอกทานตะวันเนาะชมดอกไม้หน้าบ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละเอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังขอบมกขอบใจนำ เอฟ ซี ของ Savang Channel เนาะที่ว่าติดตามชมช่อง YouTube กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้มาตลอดเอาพบกันใหม่คลิปหน้าสิมีหยังเนาะสิถ่ายให้เบิ่งโอเคบ๊ายบาย